SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ไฮสคูลเสียดสีสังคมอย่างเรื่อง Fab Five The Texas Cheerleader Scandal จะเป็นอย่างไรเมื่อเหล่าลูกสาวผู้มีอำนาจได้วางตัวอยู่เหนือกฎทุกอย่างในโรงเรียน จนกระทั่งครูสาวคนใหม่ได้เข้ามา เพื่อหวังจะเปลี่ยนแปลงความดำมืดที่เกิดขึ้น แต่แล้วสิ่งนี้กลับยิ่งเป็นเกมให้กลุ่มเด็กสาว ได้เริ่มเล่นกลั่นแกล้งโดยอำนาจที่พวกเธอมี และมันก็ได้นำไปสู่การเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวบางอย่างที่เกินจะคาดเดา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาที่แจ็คสันไฮสคูล โรงเรียนมัธยมปลายที่มีชื่อเสียงด้านเชียร์ลีดเดอร์เป็นอย่างมาก ซึ่งกลุ่มเด็กสาวทุกคนก็ต่างมีความฝันที่อยากจะเป็นตัวท็อปตัวแม่ตัวปัง ในการเป็นส่วนหนึ่งของทีมเชียร์ดูสักครั้ง ระหว่างนั้นเอมม่าคา ครูสาวสอนภูมิศาสตร์ และโค้ชทีมเชียร์คนใหม่ ก็กำลังถูกลอรีน ครูใหญ่ของที่นี่ พามาแนะนำตัวให้รู้จักกับกลุ่มทีมเชียร์ที่ก็นำโดยบลูคสาวกัปตันทีม และกลุ่มลิ้วล้ออย่างเจอรี่ ลิซ่า ทาบิธาและแอชลีย์ห้าสาวตัวหลักที่ถูกครูใหญ่แนะนำเป็นพิเศษ ซึ่งพวกเธอก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นควีนประจำโรงเรียน และเป็นที่รู้จักกันดีในนาม Fab Five จากการที่บรูคเป็นลูกสาวครูใหญ่ แถมพ่อแม่ของลิวล้อเกือบทั้งหมดก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของโรงเรียนแห่งนี้ มิหนำซ้ำบรูคยังพยายามแสดงตนข่มครูเอมม่าขึ้นมาทันที หลังจากที่ได้รู้จักกันเป็นครั้งแรกไปอีกด้วยและเมื่อถึงช่วงพักกลางวัน เอมมาก็ได้เข้าไปแนะนำตัวกับครูทุกคนในห้องพักครูทำให้เธอได้รู้จักกับอดัมและเฮเลนสองเพื่อนร่วมงานที่ก็ได้เข้ามาผูกมิตรด้วยอย่างเป็นกันเอง แต่เมื่อพวกเขาได้รับรู้มาว่าเอมมามาในฐานะโค้ชคนใหม่ของทีมเชียร์ ทั้งสองก็เริ่มซุบซิบที่จะเดิมพันกัน จนเอมมาต้องเบรกถามสิ่งนี้ด้วยความสงสัย ก่อนที่เธอจะได้รับรู้มาว่าสาวๆทีมเชียร์นั้นแสบสันแค่ไหน โดยเฉพาะกับกลุ่ม Fab Five ที่ก่อเรื่องจนต้องเปลี่ยนโค้ชมาแล้ว 4 คนภายใน 3 สัปดาห์ ซึ่งพวกเขาก็คาดเดากันว่าเอมมาคงจะทนอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือนเป็นแน่ และเมื่อได้รับคำพูดเชิงดูถูกเล็กๆ เอมมาที่อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง จึงไม่รอช้าที่จะควักเงินออกมาเพื่อลงขันด้วย พร้อมกับคำพูดมั่นใจว่าตัวเองจะอยู่ได้นานกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้แน่นอน หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ครูสาวก็เริ่มจัดระเบียบทีมเชียร์ โดยการให้คณะกรรมการของรัฐเข้ามาคัดตัวทีมนักกีฬาเซตใหม่ ตามความสามารถของสาวๆในทีมที่เหมาะสม และสิ่งนี้ก็ทำให้เจอรี่หนึ่งในแก๊งสาวป๊อปไม่ติดรายชื่อสมาชิกของทีม จากการที่เธอไม่สามารถทำท่าบังคับผ่านได้ มีหนำซ้ำครูเอมมายังมอบหมายให้เมแกน สาวมากความสามารถอีกคนเป็นกัปตันทีมร่วมกับลูกไปอีกด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็เหมือนสายฟ้าฟาดที่หยามเกียรติของควีนบีเข้าอย่างจัง ส่งผลให้บรูคก็ไม่รอช้าที่จะนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับแม่ด้วยท่าทางหัวเสียเป็นอย่างมาก และมันก็ทำให้เห็นว่าทุกครั้งที่บรูคไม่โอเคกับอะไรก็ตามภายในโรงเรียน เธอจะเข้ามาวีนแตกกับแม่ก่อนเป็นคนแรก ด้วยคำพูดดูถูกปนข่มขู่แม่เป็นใน มิหนำซ้ำเธอยังพูดแทงใจดำเรื่องพ่อที่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะแยกกันอยู่มานานแล้วทำให้แม่ที่กลัวความล้มเหลวทางด้านหน้าที่การเป็นครูใหญ่กับการเป็นแม่ที่ดูแลลูกสาวจึงได้ช่วยจัดการเรื่องทุกอย่างเพื่อตัดปัญหาโดยที่ก็ไม่แคร์ว่าสิ่งนี้จะยิ่งทำให้บลูคเสียคนหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วยเมื่อช่วงปิดเทอมซัมเมอร์มาถึงแก๊งสาวๆเฟฟไฟก็ยังไม่วายที่จะจัดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำที่บ้านของทาบิธาสาวไฮโซขี้เมาที่ก็ถอดแบบมาจากแม่ของเธอไม่มีผิดซึ่งเพื่อนๆก็ต่างมองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องเจ๋งเพราะแม่ของทาบิธาแทบไม่สนใจเรื่องการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาของลูกสาวเลยแม้แต่น้อยทำให้ปาร์ตี้ในครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่นที่ก็สนุกสุดเหวี่ยงแบบไม่ต้องแคร์ความถูกต้องกันเลยทีเดียวไม่นานสาวๆก็ได้มาร่วมเข้าค่ายทีมเชียร์ฤดูร้อนเพื่อฝึกซ้อมไปพร้อมกับทีมจากโรงเรียนอื่นๆแต่แล้วครูเอมม่ากลับต้องประหลาดใจเมื่อได้เห็นเจอรี่สาวที่ถูกคัดออกไปแล้วได้มาร่วมทีมด้วยพร้อมกับรถรีมูซีนหรูเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้นั่งไปร่วมค่ายพร้อมกับเธอและก่อนที่จะได้สงสัยอะไรไปมากกว่านี้ครูใหญ่ก็ได้เข้ามาชี้แจงว่าเจอรี่ได้กลับมาร่วมทีมแล้วจากการที่แม่ของเด็กสาวเป็นเพื่อนสนิทกับครูใหญ่แถมยังเป็นผู้สนับสนุนหลักของโรงเรียนทำให้เธอได้ใช้เส้นสายโดยไม่ได้แจ้งบอกกับคณะกรรมการไปแบบเนียนๆท่ามกลางความประหลาดใจของเอมม่าที่ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะทำได้ซึ่งเธอก็ได้ท้วงติงเรื่องนี้เพราะดูเหมือนมันจะไม่แฟร์กับเด็กสาวคนอื่นที่ก็ได้ใช้ความสามารถแท้จริงอยู่ในทีมแต่ถึงอย่างไรครูใหญ่ก็ไม่ได้แคร์และตอบปัดไปอย่างไม่ใส่ใจอะไรและเมื่อมาถึงค่ายสาวเฟฟไฟก็ยังไม่วายที่จะก่อเรื่องมีปัญหากับเพื่อนในทีมพวกเธอกลั่นแกล้งและข่มขู่ตามสไตล์สาวเส้นใหญ่จนครูเอมม่าจำเป็นต้องเข้ามาหยุดสถานการณ์ทุกอย่างลงแต่แล้วครูที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมก็ดันถูกกลุ่มสาวแสบใช้วิธีหลอกล่อเข้ามาแสดงละครที่จะช่วยนำกระเป๋าถือของครูไปเก็บไว้ให้ส่งผลให้ในดึกคืนเดียวกันอดัมครูหนุ่มที่โรงเรียนก็ได้โทรมาหาเอมม่าด้วยท่าทางหัวเสียเป็นอย่างมากจากการที่เมื่อหลายชั่วโมงก่อนมีข้อความจากเธอส่งมาที่มือถือของเขาด้วยคำพูดชวนให้คิดจนภรรยาของเขาได้บังเอิญเข้ามาเห็นและเข้าใจผิดทำให้พวกเขาได้มีปัญหากันซึ่งอดัมก็ไม่เข้าใจว่าเอมม่าจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรขณะที่เอมม่าก็ได้พยายามอธิบายว่าเธอก็มีสามีแล้วแถมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองส่งข้อความนี้ไปตอนไหนแต่แล้วจู่ๆเรื่องที่ได้ฝากกระเป๋ากับกลุ่มเด็กสาวก็ได้แวบเข้ามาในหัวทำให้เอมม่าไม่รอช้าที่จะเร่งไปยังห้องพักของกลุ่มสาวแสบและได้เห็นสาวๆกำลังชุมนุมเม้ามอยกันอย่างสนุกสนานมีหนำซ้ำยังแสดงท่าทางลอยหน้าลอยตาไม่สนใจสิ่งที่ครูเอมม่าพยายามทำความเข้าใจกับพวกเธอซึ่งสุดท้ายเอมม่าก็ได้ใช้อำนาจของโค้ชไล่ให้เด็กสาวทุกคนแยกย้ายกันไปนอนก่อนจะได้อยู่กับลูกเพียงลำพังและบทสนทนาก็ทำให้ได้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากความไม่พอใจที่ครูดันให้เมแกนมาเป็นกัปตันทีมร่วมกับเธอเพราะบรูคเคยเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอดครูจึงได้ชี้แจงว่าบรูคมีดีด้านกายภาพแต่มันก็ยังไม่พอที่จะทำให้ทีมเชียร์ของพวกเราไปต่อได้ จากนั้นหญิงสาวก็เริ่มถกเถียงถึงเรื่องที่แม่ของเธอทุ่มเททุกอย่างให้กับโรงเรียนและการที่เธอได้เป็นกัปตันทีมเชียร์ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่จะสมฐานะการได้เป็นลูกครูใหญ่ของโรงเรียนครูเอมมาที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พยายามปรับทัศนคติของเด็กสาวให้ได้รู้ความหมายที่แท้จริงของการเป็นตัวของตัวเองและไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนหรือหน้าที่อะไรบรูคก็สามารถเป็นคนที่โดดเด่นได้เพียงแค่ลองตั้งใจทำอะไรสักอย่างจริงๆแต่ก็ดูเหมือนว่าคำพูดนี้จะไม่ได้ทำให้เด็กสาวรู้สึกคิดตามแต่อย่างใดก่อนที่ครูจะได้พูดทิ้งท้ายถึงสาเหตุที่เธอได้เลือกเมแกนมาเป็นกัปตันทีมร่วมก็เป็นเพราะเมแกนรู้จักวิธีเรียกพลังให้กับทุกคนซึ่งมันก็เป็นสิ่งเดียวที่บรูคไม่เคยแสดงออกมาให้ได้เห็นเลยนั่นเองและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ความกระตือรือร้นของสาวๆก็เริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆผิดกับโรงเรียนอื่นที่ต่างฝึกซ้อมกันเป็นอย่างดีซึ่งมันก็ทำให้ครูเอมม่าเริ่มถอดใจและได้เอ่ยชักชวนให้กลุ่มสาวๆเตรียมตัวกลับบ้านแต่แล้วจังหวะเดียวกันบรูคก็เกิดหืดใช้อำนาจความเป็นควีนบีของตัวเองเรียกระดมกำลังเพื่อนๆในทีมให้เริ่มฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางความปลื้มใจของครูที่อย่างน้อยสิ่งที่เธอเคยพูดออกไปก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้าให้แล้วจริงๆไม่นานการแสดงที่ฝึกซ้อมกันภายในค่ายเชียร์ฤดูร้อนก็ได้ถูกนำมาโชว์ให้กับทุกคนในโรงเรียนได้เห็นกันอย่างตระการตาซึ่งครูเอมมาก็ได้ยกความดีความชอบให้กับกัปตันทีมเชียร์ทั้งสองโดยที่ก็ไม่ลืมจะกล่าวชื่นชมบรูคถึงการออกแบบท่าเต้นใหม่ๆให้กับทีมไปอย่างสวยงามท่ามกลางรอยยิ้มของเด็กสาวที่ก็เริ่มรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองขึ้นมาแบบแปลกๆแต่เมื่อครูใหญ่ได้เดินเข้ามาเธอก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับทุกคนก่อนจะได้หันไปชื่นชมครูเอมมาที่ทำหน้าที่โค้ชได้อย่างดีไร้ที่ติและมันก็เป็นภาพที่ทำให้บรูครู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอในสายตาของแม่ขึ้นมาด้วยเหมือนกันและหลังจากเหตุการณ์นี้สถานการณ์ทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งกลุ่มสาวแสบก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเธอกันต่อแต่แล้วเพียงไม่นานก็เริ่มถึงจุดแตกหักเพราะจู่ๆแฟนหนุ่มของเจอรี่ก็ดันแอบไปคั่วกับแอชลีย์เพื่อนสาวในแก๊งเดียวกันส่งผลให้พวกเธอได้มีปัญหาตบตีกันใหญ่โตจนครูต้องเร่งเข้ามาดูสถานการณ์แต่แอชลีย์ที่รู้ดีว่าตัวเองต้องเสียเปรียบเป็นแน่จากการที่แม่ของเจอรี่เป็นเพื่อนสนิทกับครูใหญ่ทำให้เธอได้แจ้งบอกครูว่าตัวเองแค่ปวดท้องและไม่สบายก็เท่านั้นก่อนที่เด็กสาวจะได้วิ่งหนีจากไปในที่สุดและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แอชลีย์ก็ถูกแบนออกจากกลุ่มแถมยังถูกรุมกลั่นแกล้งไม่หยุดจนเธอเองก็แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมของโรงเรียนมิหนำซ้ำกลุ่มสาวเฟฟไฟก็ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มสาวเฟฟโฟไปอีกด้วยและด้วยความตึงเครียดไม่เป็นระเบียบวินัยที่เกิดขึ้นก็ทำให้ครูเอมมามุ่งมั่นอยากจะให้ทีมเชียร์ของเธอมีความรักใคร่สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ถึงอย่างไรเธอก็ถูกขัดขวางความตั้งใจนี้จากกลุ่มสาวเฟฟโฟที่ก็ยังทำตัวเหนือกฎทุกอย่างจนครูสาวจำเป็นต้องนำเรื่องนี้ไปรายงานกับครูใหญ่รอบที่หลานและก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีผลเหมือนอย่างทุกครั้งท่ามกลางสายตาท้าทายของกลุ่มสาวแสบที่ก็ได้เฝ้ามองดูความพยายามอย่างไร้ความหมายนี้ไปด้วยความสะใจ เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ากลุ่มสาวเฟฟโฟดูเหมือนจะหนักข้อขึ้นทุกวัน พวกเธอท้าทายอำนาจของกฎระเบียบ โดยการสวมชุดทีมเชียร์ของโรงเรียน ออกไปมั่วสุมกับกลุ่มชายวัยรุ่นที่เพิ่งรู้จักกันข้างทาง มีหนำซ้ำพวกเขายังได้ชักชวนกันไปเล่นในร้านของเล่นสำหรับผู้ใหญ่ โดยที่ก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกอัดคลิปเก็บภาพไว้ในมือถือของชายหนุ่มแปลกหน้า ส่งผลให้เพียงไม่นานเรื่องนี้ก็แดงไปทั่วทั้งโซเชียลท่ามกลางความหัวปั่นของเหล่าครู โดยเฉพาะกับครูใหญ่และเอมมาเพราะพวกเธอมีส่วนรับผิดชอบกับเรื่องนี้โดยตรง แต่เมื่อบลูคได้เห็นคลิปที่เกิดขึ้นจากการแจ้งบอกของแม่ เธอก็แสดงสีหน้าสะใจขึ้นมาอย่างไม่สะทกสะท้าน ราวกับว่าเธอได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว ระหว่างนั้นครูอดัมที่เห็นท่าทางเหนื่อยล้าของครูเอมมาก็ได้เข้ามาให้กำลังใจด้วยการสวมกอด แต่แล้วภาพนี้ก็ถูกเห็นโดยลิซ่า สาวแสบที่ก็แอบชอบครูอดัมมาตั้งแต่แรกทำให้เธอไม่รอช้าที่จะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายช็อตนี้เก็บเอาไว้ด้วยความคับแค้นใจเป็นนัยๆไปอีกด้วย และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ครูเอมมาก็ถูกเพ่งเล็งโดยกลุ่มสาวเฟฟโฟที่ก็เริ่มแสดงพฤติกรรมหยาบคาย เพื่อหวังกดดันครูสาวให้ได้ลาออกเร็วที่สุด แต่ถึงอย่างไรเอมมาก็เลือกที่จะเพิกเฉย และสนใจที่จะฝึกซ้อมกับกลุ่มเด็กสาวที่ตั้งใจจริง ๆ ถึงแม้ภายในใจลึกๆ เธอจะรู้สึกหนักหน่วงเป็นอย่างมากก็ตาม ซึ่งเพียงไม่นานเรื่องคลิปฉาวก็ถูกลบไปด้วยเส้นสายบางอย่าง และทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนอย่างที่คาดคิดเอาไว้ จากการที่พวกเขากลัวเสียชื่อมากกว่า การที่จะลงโทษกลุ่มเด็กสาวให้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะไม่เพียงแต่จะมีปัญหากับเหล่าเด็กๆ พวกเขายังต้องเจอด่านของเหล่าผู้ปกครอง ที่มาพร้อมกับอำนาจเงินและหน้าที่การงานทำให้สุดท้ายโรงเรียนก็ต้องปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเพื่อตัดปัญหา โดยที่ก็ไม่ได้แคร์ว่าพวกเขากำลังสร้างภาระให้สังคมไปเสียแล้ว วันหนึ่งขณะที่ครูเอมม่าได้ลาป่วย จากความเครียดสะสมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้หน้าที่หลักในการซ้อมเชียร์จึงตกไปอยู่กับเหล่ากัปตันทั้งสอง ที่ต้องคอยซักซ้อมดูแลเพื่อนในทีมแทนครู ซึ่งเมแกนก็ทำหน้าที่นี้ของเธอได้เป็นอย่างดี ผิดกับกลุ่มสาวแสบที่ก็ได้หนีไปก๊งกันอยู่บนรถ จนเจ้าหน้าที่รปภ.ที่ได้สังเกตเห็น ก็ได้เข้ามาเรียกให้พวกเธอกลับเข้าไปในโรงเรียนตามหน้าที่ของเขา แต่กลุ่มสาวๆที่กำลังกลุ่มได้ที่ก็ไม่สนใจ แถมยังพูดเบ่งเยาะเย้ยรปภ.คนนั้นกันอย่างสนุกสนาน จนครูใหญ่ได้เข้ามา และได้เห็นหลักฐานทุกอย่างที่อยู่บนรถเข้าอย่างจังท่ามกลางเสียงหัวเราะของกลุ่มเด็กสาว ที่มันก็นำโดยลูกของเธอเอง และเมื่อไม่สามารถปล่อยผ่านได้ เพราะมีบุคคลที่3อย่างรปภ.เข้ามาเป็นพยาน ครูใหญ่จึงได้ส่งสี่สาว ให้อธิการบดีเป็นคนจัดการกับเรื่องนี้แทน แต่ด้วยความสนิทสนม บวกกับคำตลบตะแลงเล่นละครเก่งของกลุ่มสาวๆ ก็ทำให้พวกเธอสามารถเอาตัวรอดออกมาอย่างไร้ความผิดได้อีกครั้ง และเมื่อครูเอมม่าได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันถัดมา เธอก็ไม่รอช้าที่จะเร่งเข้าพบครูใหญ่กับอธิการ เพื่อชี้แจงให้พวกเขาได้ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับปัญหาของเด็กกลุ่มนี้ และการถกเถียงกันก็ทำให้ครูสาวได้ตระหนักว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากเด็ก แต่มีต้นเหตุมาจากผู้ใหญ่ที่คอยให้ท้ายพวกเธอต่างหากทำให้สุดท้ายครูเอมม่าที่ไม่สามารถพึ่งพาความถูกต้องจากคนที่มีอำนาจได้ จึงได้เริ่มเดินเกมที่จะยึดหลักความหนักแน่นของตัวเอง ฝึกซ้อมทีมเชียร์อย่างหนักเพื่อคัดคนที่มีความสามารถและอยู่กับเธอได้จริงๆ ก่อนที่จะใช้ข้ออ้างนี้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการ เพื่อคัดกรองเด็กสาวที่ไม่มีคุณสมบัติออกจากทีมอีกครั้ง และมันก็พุ่งเป้าไปอย่างสาวเฟฟโฟในทันที แต่เรื่องนี้กลับทำให้กลุ่มผู้ปกครองยิ่งเกิดความไม่พอใจหนักขึ้นกว่าเดิม มีหนำซ้ำแก๊งสาวแสบก็ได้แอบนำภาพที่กอดกันของครู ที่ลิซ่าได้แอบถ่ายไว้เมื่อครั้งก่อน ไปฟ้องเป็นเรื่องเป็นราวกับอธิการบดี เพื่อรับเรื่องตรวจสอบวินัยความเหมาะสมไปอีกด้วย ระหว่างนั้นการฝึกซ้อมเชียร์ของกลุ่มเด็กสาว ที่เหล่าสมาชิกทุกคนก็ต่างพยายามดิ้นรน เพื่อแสดงศักยภาพของตัวเอง ตามคำแนะนำของครูเอมมาที่ก็เก่งด้านนี้พอตัวทำให้เพียงไม่นานพวกเธอก็สามารถทำท่ายากต่างๆ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สำเร็จ ยกเว้นแต่กับแก๊งสาวแสบที่ก็ได้แต่นั่งมองการฝึกซ้อมอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก ในขณะที่ลิซ่าก็ได้เข้ามาแสดงออกถึงความไม่พอใจครูสาว จากเรื่องของครูอดัมที่เธอกลัวจะถูกแย่งความรักมโนนี้ไป แต่แล้วจังหวะที่ลิซ่ากำลังย่อมัดเชือกรองเท้าอยู่นั้น ครูเอมมาก็ได้สังเกตเห็นรอยเขียนที่ต้นขาของเธอทำให้คาดเดาได้ว่าลิซ่าเพิ่งโกงข้อสอบมาท่ามกลางความเลิ่กลั่กที่เด็กสาวก็แทบทำตัวไม่ถูก จากนั้นครูก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปตำหนิถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกล่าวจะทำโทษเธอด้วยการหักคะแนนกิจกรรมทีมเชียร์ ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้ลิซ่าต้องพ้นสภาพการเป็นสมาชิกทีมไปอีกคน ขณะที่บลูก็ยังไม่วาย ส่งสัญญาณให้ลิซ่าเร่งโทรหาพ่อในทันทีทำให้หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ครูเอมมาผู้ผดุงความยุติธรรมให้กับโรงเรียนมาโดยตลอด ก็ถูกครูใหญ่บีบให้ลาออกท่ามกลางความไม่เข้าใจ เพราะเธอจำเป็นจะต้องยอมแพ้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดไปโดยปริยาย แต่แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้ง่ายดายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะครูเอมมาที่ดันกลายเป็นที่รักของนักเรียนส่วนใหญ่ ก็ถูกล่ารายชื่อจากกลุ่มผู้ปกครองคนอื่น ให้เริ่มตรวจสอบโรงเรียนและคืนสถานะให้กับครูเอมมา จากนั้นเรื่องก็เริ่มลามใหญ่โตไปถึงหูของสื่อ ที่ก็พยายามขุดคุยเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นมา เอมมาจึงได้ใช้โอกาสนี้เข้าไปให้สัมภาษณ์พร้อมเปิดโปงระบบบริหารภายในโรงเรียนทำให้เพียงไม่นานหน่วยงานภาครัฐก็ต้องเข้ามาจัดการ และเริ่มสอบสวนเรื่องนี้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่ระหว่างที่เหล่าพวกผู้ใหญ่กำลังวุ่นกันหัวปั่น แก๊งสาวแสบที่ไม่สลดก็คิดที่จะใช้โอกาสได้แสงนี้ เรียกร้องความสนใจจากสื่อต่างๆ ราวกับว่าพวกเธอคือเซเลบชื่อดังไปเสียแล้ว ซึ่งพวกเธอก็ยังมั่นหน้ามั่นใจ ว่าตัวเองจะสามารถรอดพ้นจากความผิดที่เกิดขึ้นเหมือนอย่างทุกครั้งไปอีกด้วยขณะเดียวกันครูเอมมาที่ถูกเรียกตัวมาสอบสวนที่โรงเรียน ก็ได้เผชิญหน้ากับบลูคเขาโดยบังเอิญ แต่เด็กสาวก็เลือกที่จะไม่แยแส แถมแสดงท่าทางสะใจที่เอมมาถูกบีบให้ออกจากโรงเรียน เอมมาที่ได้เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาด้วยความผิดหวัง จากการที่บลูกำลังกำจัดคนที่พยายามจะช่วยเหลือเธอมาโดยตลอด และไม่เพียงแต่เรื่องฉาวที่ถูกขุดคุ้ยขึ้นมาใหม่ ในอนาคตบลูคอาจจะอยู่ยากในสังคมอื่น หากว่าได้พ้นอำนาจของแม่ไปแล้ว ซึ่งเธอก็ทำได้เพียงที่นี่ในปีสุดท้ายของโรงเรียนนี้ก็เท่านั้น ก่อนที่ครูสาวจะได้ขอตัวจากไป ทิ้งให้บรูคได้ครุ่นคิดอย่างหนัก แต่ก็ยังคงมั่นใจเข้าข้างตัวเอง ว่าแม่จะสามารถแก้ไขเรื่องทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้เหมือนอย่างที่เคย และเพียงไม่นานผลการสืบสวนของคณะกรรมการจากภาครัฐก็ได้ข้อสรุป ว่าการบริหารของโรงเรียนแจ็คสันไฮสคูลนั้นมีความผิดจริง โทษฐานละเลยการปฏิบัติหน้าที่ที่ควรจะเห็นชอบ ส่งผลให้ครูใหญ่จำเป็นต้องถูกพักงาน เพื่อรอผลตรวจสอบที่ละเอียดกันอีกครั้ง มิหนำซ้ำพวกเขายังได้เปลี่ยนคณะบริหารใหม่ทั้งหมด รวมไปถึงกลุ่มสมาคมผู้ปกครองที่สนับสนุนทำให้แก๊งสาวแสบเฟฟโฟต้องล่มสลายไปในที่สุด ขณะที่บรูคก็จำเป็นจะต้องย้ายหนีไปพร้อมกับแม่ เพื่อเลี่ยงข่าวฉาวโดยที่ก็ไม่สามารถรู้อนาคตของตัวเองได้อีกต่อไป ทางฝั่งของครูเอมมาก็ถูกสื่อยิงคำถามมากมาย ซึ่งเธอก็ได้พูดถึงความรักในหน้าที่การงานของตัวเอง และจุดประสงค์ของการอยากเปลี่ยนแปลงโรงเรียนแห่งนี้ ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับนักเรียนทุกคน แต่ถึงที่สุดแล้วเอมมาก็ไม่ได้กลับไปเป็นครูต่อเหมือนอย่างที่ทุกคนได้คาดหวังเอาไว้ เพราะเธอดันรู้สึกผิดที่ตัวเอง ได้ทำลายชีวิตของแก๊งสาวแสบไปด้วยเหมือนกัน 4 เดือนต่อมา เอมมาถูกผู้ปกครองคนหนึ่ง ชักชวนให้มาดูการประกวดทีมเชียร์ของโรงเรียนแจ็คสันอีกครั้ง ซึ่งมันก็ได้นำพาให้เธอได้พบเจอกับเหล่าลูกศิษย์ที่ยังเชื่อมั่นและรักในตัวของครูสาวคนนี้เป็นอย่างมาก ก่อนที่กลุ่มเชียร์ลีดเดอร์จะได้เริ่มแข่งขันกันท่ามกลางสายตาความภาคภูมิใจของเอมมาที่ก็เริ่มตระหนักได้ว่า เธอไม่ควรโทษตัวเองอีกต่อไปสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะไม่เพียงแต่เด็กสาวกลุ่มนี้จะได้มีความหวังขึ้นมาใหม่ เอมมายังเป็นแรงผลักดันให้กับครูทุกคนที่เห็นชอบ ราวกับว่าเธอได้ปลดปล่อยให้พวกเขาได้หลุดพ้นออกจากอำนาจมืดที่มีมาอย่างยาวนาน ด้วยความถูกต้องและเด็ดเดี่ยวของเธอนั่นเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ